เห็นไกลๆเหมือน GEA สี่ห้า สามแปด หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับทำขบวน ธรรมดาที่ สองห้าหนึ่ง นะครับ จอดสถานีนครชุมนะครับ สี่ห้าสามแปด นะครับทำขบวน ธรรมดาที่สองห้าหนึ่งนะครับธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับจอด สถานีนครชุมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ กับ GEA สี่ห้าสามแปด นะครับทำขบวน สองห้าหนึ่ง แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ